6 กลลวงมิจฉาชีพหลอกลงทุน ก่อนไปรับชมกดติดตามสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยค่ะ 1. นำรูปบุคคลหรือว่าองค์กรที่มีชื่อเสียงมาแอบอ้าง เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้เหมือนเป็นทีมงาน หรือว่าเป็นบัญชีขององค์กรนั้นๆ 2. เสนอผลตอบแทนสูงในระยะเวลาสั้น โดยอ้างว่ามีการสอนเทคนิคและวิธีการต่างๆ แม้จะไม่มีความรู้ก็สามารถลงทุนได้ 3. พาเข้ากลุ่มแชทเพื่อหลอกคุยส่วนตัวหรืออาจจะพาไปเข้ากลุ่มเล็กๆที่มีทั้งเหยื่อคนอื่นๆและทีมงานของมิจฉาชีพปะปนเป็นหน้าม้าอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยค่ะ 4. หลอกให้ตายใจ การันตีผลตอบแทนว่าได้แน่นอน ด้วยการโอนเงินให้จริงในครั้งแรก แล้วให้ชักชวนคนอื่นๆเข้ามาร่วมกลุ่มเพิ่มเติมค่ะ 5. ให้เพิ่มเงินลงทุนไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น แต่หากเราต้องการถอนเงินออกมาก็จะอ้างว่าทำผิดกฎการลงทุน ต้องจ่ายเงินมาปลดล็อกก่อน 6. ไม่สามารถตรวจสอบที่มาของธุรกิจได้ หรืออ้างว่าแพลตฟอร์มอยู่ต่างประเทศทำให้ตรวจสอบข้อมูลการเงินไม่ได้ค่ะ ดังนั้นหากมีการชักชวนให้ลงทุนอย่าเพิ่งเชื่อ ให้สอบถามชื่อบริษัท รูปแบบและผลตอบแทนที่ได้รับ ถ้าพบว่าผิดปกติหรือว่ามีการการันตีผลตอบแทนให้คิดไว้ก่อนนะคะว่าเป็นมิจฉาชีพ หากไม่แน่ใจว่าผู้ที่ท่านติดต่อเป็นผู้แนะนำการลงทุนที่ได้รับใบอนุญาตหรือไม่สามารถตรวจสอบได้ที่โทรสายด่วนแจ้งหลอกลงทุน 1207 กด 22